ใจในเรื่องของการพูนโคนครั้งสุดท้าย บางรถตัดยากเราบอกไม่ต้องไปกลัวหรอกไป ที่มันขึ้นไปน่ะมันไม่ได้เป็นดินที่มันแข็ง
ครับ
เดี๋ยวเวลาเจอลงมาเองไม่ต้องไปกลัว แต่ขอให้พูนเอาไว้ให้เยอะๆได้ไม่ต้องล้มง่าย ตรงนี้แหละนะ
เดี๋ยวปีนี้อาจารย์จะเริ่มนำอุปกรณ์
ช่วยกัน พัฒนา แล้วพอเขาเชื่อเราต่อไปเวลาเขาจะปลูกอ้อยเดี๋ยวเขาก็อยากจะปลูกเองอ่ะ เราก็เรียกว่าพูดหน่อยแนะหน่อยแนะแนะนู่นนิดแนะนี่หน่อย คอยระวังหลังเขาอะอย่าให้พลาดแค่นั้นเนี่ย เรื่องสูตรปุ๋ยจังหวะเวลา ใช่ไหม
ขออนุญาตครับ ครับครับ
จังหวะเวลาก็อย่าให้พลาด
ฝากติดกระเป๋าให้หน่อย
เราแนะนำแล้วว่าตัดเสร็จต้องรีบใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็ต้องอย่าให้พลาดตรงจุดตรงนั้นปุ๋ยเราก็ต้องเอาตรงตามสูตรที่อ้อยต้องการ ต้องบอก ผู้ช่วยว่าเอ้ยพี่ จะตัดแล้วนะปุ๋ยมาหรือยังอะไรเงี้ยต้องกระตุ้นโรงงานด้วยว่าเฮ้ยปุ๋ยต้องเอามารอนะไม่ใช่ให้ชาวไร่มารอปุ๋ย ปุ๋ยต้องมารอชาวไร่อะไรอย่างนี้
ครับ
นะอะไรประมาณนี้เรื่องอย่างเงี้ยคือต้องช่วยกันไงเพราะผมเองเนี่ย มาถ่ายทอดให้แล้ว ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาถ่ายทอดให้ทุกตลอดไม่เป็นไปไม่ได้
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ผมไม่ได้มาบอกเฮ้ยต้องมาดูอยู่กับคุณทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้บ้านตัวเองนี่แหละเพราะคุณก็คงจะเป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้านอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
บ้านผมอยู่แถวโรงงานครับ
อยู่แถวโรงงานก็คือในท้องถิ่นเรานี่แหละพิษณุโลกถูกไหม
แต่มาทำงานที่นี่ ใช่ครับ
ดังนั้น
เมื่อคืนนี้เขากำลังหาเมียให้อยู่
โอ้งั้นก็รีบหาเลย
กำลังหาเมียเมื่อคืนนี้
แล้วทางนู้นก็เอาแบบว่านครสวรรค์มาเต็มสูบเลยครับอย่างทางมีบางกลุ่มนะอย่างอันนี้คือเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเองเราก็ค่อยๆแทรกไปทีละอย่างสองอย่าง
ค่อยๆแทรกค่อยๆ
แต่บางคนเนี่ยให้เราจัดการให้หมดน่ะผมก็เอามาให้ยกชุดเลย
เป็นไงบ้าง
ทำตามขั้นตอนเลย
ดีไหม
ดีทุกแปลง
เห็นไหม
ทางนู้นดูได้เลยครับ
คราวนี้ดีทุกแปลงเนี่ยมันเหลืออยู่อย่างเดียว ชาวไร่ที่เขายังไม่เข้าไม่ถึง
ครับ
หมายความว่าเขามีเครื่องมือแต่เขายังไม่เข้าถึงในวิธีการหรือการจัดการของเรา
ครับ
เราก็มีหน้าที่ของเราว่านัดชาวไร่พวกเนี้ยไปเที่ยว
ครับ
นัดไปเที่ยวแล้วก็พาไปทัวร์กันไปดูกันอะไรกัน นะหาผู้รู้มาคอยให้คำแนะนำ
ครับ
เพราะบางทีเราอาจจะแนะนำยังไม่เก่งเราก็หาผู้รู้มาช่วยแนะนำพี่เดชมาช่วยแนะนำหน่อย
อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมาแนะนำว่าเนี่ยมันข้อมันแตกต่างกันยังไง เขาชั่งน้ำหนักต่อลำยังไงเขาประเมินตันยังไง ถูกไหมเขาเช็คดูยังไงว่าอ้อยดีกว่าไม่ดีกว่าเขาดูยังไง ก็จะได้ประสบการณ์ตัวเราแหละเราก็จะได้ประสบการณ์ไปด้วยถูกไหมพอเราได้ประสบการณ์เราเป็นแล้วเราพอแนะนำเป็น
ครับ ใช่
เราก็เก็บประสบการณ์ตรงนั้นแหละไปแนะนำคนอื่นต่อ
ครับ
งวดหน้าพี่เดชไม่ต้องนะผมเป็นพี่เดชสองแล้ว ก็คือเราก็ต้องช่วยก็แน่นอนเพราะพี่เดชเขาก็ต้องไปทุกโรงอ่ะ
<laughs> ครับ อ่า
เขาก็ไม่ได้มาสอนเราได้ทุกวันหรอกแต่เราก็ต้องเป็นพี่เดชสองไปก่อน แนะนำไปก่อน
ครับ
อันนี้แหละคือหน้าที่ของเรา
แต่อันนี้ก็ในปีที่ผ่านมาก็เห็นข้อเปรียบเทียบนะครับคนก็สนใจร่องเดียวเยอะขึ้นสนใจ
อีกหน่อยจะเป็นพระเอกแล้ว
ครับคือมีข้อเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ เพราะปีที่เราทำให้เขาดีไง
ดีใช่ไหม
ครับเขาก็ขอ
ได้
เพราะเส้นนี้จะปลูกกันเองแต่อีกเส้นโน้นจะเอาของนครสวรรค์
เอามาชุด แบบ ใช่ครับขอเลยขอ
คราวนี้จะยุ่งแล้วสิ
เอาชุดเดิมนะขอชุดเดิมนะแต่ทีนี้ชุดเดิมส่วนนั้นเอาไปทางอื่นซะแล้ว
นั่นแหละจะยุ่ง
ใช่
ทีนี้จะยุ่งแล้ว
ครับ
ติดต่อมา
อ่า
ขอพี่เดชให้พี่เดชพามาสักสองชุดสามชุด
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้จะยุ่งแล้วหาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยจะแย่งกันนะ
เพราะอีกเส้นนึงที่ว่าชุดนครสวรรค์มาปลูกนะครับ
อืม อันนั้นจะได้หน้าตาจะดีกว่าใช่ไหม
ดีทุกแปลง ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ
ล้มก็ล้มไม่ขนาดเนี้ย
ใช่
อืม
แถวนู้นไม่ล้มเลยครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
ได้
สาม
อันนี้ก็คือฝากไว้เนาะ
ครับ